สวัสดีค่ะ พบกับ MALI TAROT ค่ะ นี่เป็นราศีมิถุน ในเดือนกันยาปี หกสี่ ค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม พบกับแม่หมอพลังบวก เป็นเรื่องงานความรักสุขภาพ จริงๆ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือเรื่องของงานใช่ไหม แต่ราศีมิถุน ไพ่คู่ขึ้น อืม จะแต่งงานหรือเปล่า มิถุนหลายๆท่าน มีเกณฑ์ที่จะวางแผนใช้ชีวิต อืม ใช้ชีวิตอยู่กับคู่ครองไหม อืม ความรักมันขึ้น หรือบางท่าน อยู่ไปเลย โดยไม่แต่งก็มี เออ เอาเรื่องไหนก่อนดีเนี่ย จะเอาเรื่องงานหรือเรื่องความรักก่อนดี สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เรื่องของงานแล้วก็เรื่องของเงินใช่ไหม เอาเรื่องงานก่อนดีไหม นะ เราเห็นไพ่ความรักมันขึ้น เราก็เลยแบบ อยากจะอ่านไพ่เรื่องความรัก เอาเรื่องงานเรื่องเงินก่อนแล้วกัน อืม เรื่องงาน ในเดือนกันยาบอกเลยไม่ต้องไปใจร้อน ไม่ต้องไปวู่วาม อยู่เฉยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง ประมาณแบบนั้น ยิ่งไปดิ้นมาก ยิ่งไป อะไรกับมันมากนะ มันก็จะยิ่งสร้างความเสียหาย สร้างความเสียหายไหม สร้างแบบ เออ ปัญหา ในเรื่องของงาน เห็นไหมสามดาบ เห็นไหม อ่า อัศวิน Knight of Swords Knight of Swords แล้วก็ห้าดาบ ทั้งถูกหลอกถูกโกง หมดเงินเสียเงิน ในเรื่องของการงาน อยู่นิ่งๆจะดีกว่า อืม ประมาณแบบนิ่ง ประมาณแบบนิ่งเสียตำลึงทอง ประมาณแบบนั้น ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ยิ่งลงทุน ยิ่งฝืนทำ ยิ่งแบบ เออ รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง แล้วยังฝืนที่จะทำ ฝืนที่จะลงทุน ฝืนที่จะจัดการต่อ ฝืนที่จะเดินต่อ ทั้งๆที่รู้ว่า ถ้าเดินต่อไปแล้ว ยิ่งลง ยิ่งทำไปแล้ว มันก็จะยิ่งหนักไปเรื่อยๆ ยิ่งจะสูญเสียเงินไปเรื่อย ถ้ามีการเงินที่ดี มีเกณฑ์การเงินที่พร้อม จะทำอะไรอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเสี่ยงนะคะ เดือนกันยา ไม่งั้นคุณก็จะต้องมานั่งปวดหัวใจ สามดาบปักอยู่ ปวดหัวใจในเรื่องของเม็ดเงินที่มันจะต้องลงทุนและสูญเสียไป ถ้ายังมีงานมีการทำอยู่ มีการเงินที่ดี มีรายรับที่ยังเข้ามาเรื่อยๆ มีการเงินที่มั่นคง ก็ทำณจุดจุดนั้นให้เต็มที่ แต่ในความเต็มที่นี่นะไม่ได้แปลว่าคุณจะลงทุนหรือเสี่ยงทำอะไรก็ตามในเดือนกันยานี้ได้ ได้มาก มันจะไม่ได้มาก ระวังของการขาดทุน การหลอก การโกง ห้าดาบ การฝืน เขาเรียกว่าการฝืน การที่แบบ เออเนี่ย Knight of Swords ความใจร้อน ความใจร้อน ความรีบเร่ง ฝืนทำทั้งที่รู้ว่าทำไปแล้ว มันจะได้แค่ไหน ฟังดีๆนะ ฝืนไปแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะได้แค่ไหน มันไม่ได้มาก อืม เพราะการที่หยุดดูสถานการณ์ หยุดรอดูสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัว ยิ่งทำก็จะยิ่งทำให้การเงินของคุณเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไม่ได้ละลายในถ้วย เอาลงแม่น้ำไปเลย การเงินคือลอยไปกับน้ำเลย ลอยไปแล้วถามว่าคุณสามารถที่จะโกยเอากลับคืนมาได้ไหม นั่นแหละคือปัญหา บางทีการถูกทักท้วง การถูกติง ควรที่จะฟังไว้บ้าง เพราะสเตรนจ์เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใคร สเตรนจ์เป็นคนที่ดื้อพอสมควร เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบเชื่อมั่นในตนเองสูง ก็เลยไม่ค่อยจะฟังใคร คิดว่าความคิดของตนเองนี่ถูก ความคิดของตนเองนี่แหละ มันใช่ละ นะ แล้วทีเนี้ยห้าดาบมันขึ้นอ่ะ การร่วมลงทุนกับใครระวังนะคะ หรือการลงทุนหรือการทำในเรื่องของ ทรัพย์สิน การเงินบัญชีอะไรอย่างนี้นะ ตรวจสอบให้ดี หรือการลงทุน การ ทำอะไรสักอย่างที่มัน อยู่บนเส้นด้าย อืม การลงทุนในเรื่องของเงินที่มันเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงกับคนแปลกหน้า เสี่ยงที่ แม้กระทั่งคนที่เคยไว้ใจบางที นะ ในเรื่องการเงินมันก็ไว้ใจกันไม่ค่อยได้ อืม ระวังเรื่องการถูกนี่แหละ ถูกพวกมิจฉาชีพมาหลอกลวง เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ ต้องระมัดระวัง การจะทำอะไรนะ บางทีมีข่าวคราวมา เออ ระวังพวกมิจฉาชีพที่จะมีการติดต่อ ติดต่อมา มีข่าวคราวมา มาหลอกลวง มาพูดคุยในเรื่องของการเงินอะไรทำนองนี้ ระมัดระวังให้ดี ในช่วงของเดือนกันยา คนที่เดือดร้อน คนที่มีปัญหาด้านการเงิน จะมารบกวนชาวมิถุน ก็การเงินของชาวมิถุน ในช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน สถานการณ์โดยรอบมันไม่ค่อยดี จะทำอะไรในเรื่องของการเงิน อย่าได้ คิดว่ามันจะสวยงาม คิดให้รอบคอบนะคะ จะทำอะไรในเรื่องของการเงิน การงานนะ การงานถึงแม้ว่าคุณจะ เตรียมมาดี วางแผนมาดี จัดการมาดี แต่ก็ยังไม่วายที่จะ กุ้มอกกุ้มใจ นะ ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำมาดีนะ ราศีมิถุนนี่ต้องบอกว่ามีความรู้ความสามารถ The Hermit เป็นคนดูแลผู้คนรอบข้างได้ดี ในเรื่องของการงานก็ทำได้ดี การงานความสามารถเป็นที่โดดเด่น ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับบริวาร คนที่มิถุนจะต้องดูแล การเงินดีมาก โชควาสนาดี เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของ บริษัทใหญ่ๆ หน่วยงานใหญ่ๆ เจ้าของโรงงานอะไรประมาณแบบนี้นะ แต่ในช่วงของเดือนกันยา นิ่งเสียตำลึงทองอย่างที่บอก ระมัดระวังนะคะ บางทีการอยู่เฉยๆ การที่ จะทำอะไรนะ ในเรื่องของ การงาน ถ้าไม่อยาก บาดเจ็บ เสียใจ เสียความรู้สึกกับเรื่องของการงาน จะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย การท้วงติงจาก บริวารจาก ผู้คนรอบข้างที่ให้คำแนะนำคำปรึกษา หรือที่ปรึกษาในที่ทำงานที่สำนักงานอะไรแบบนี้นะคะ อืม ความรอบคอบในการทำงานจึงต้องมาอันดับหนึ่งนะ ในเดือนกันยา ยังมีคนให้ความร่วมมือค่ะ ยังมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ รวมทั้งตัวของมิถุนเองด้วย เป็นที่พึ่งให้กับคน เยอะๆอ่ะ อืม เป็นที่พึ่งให้กับหลายๆคน หลายๆกลุ่ม อย่างกลุ่มของบริวารในที่ทำงานนะคะ กลุ่มของบริวารในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่มี เป็นคนใจบุญ คิดแล้วก็เป็นห่วงคนอื่นตลอดเวลา ดูแลคนอื่นตลอดเวลา ถ้ามี บุตรภรรยาสามีอะไรอย่างนี้จะดูแลได้ดี เป็นสายเปย์ด้วย เปย์หนักเลยบางทีในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของคนที่ตนเองรักแล้วก็ ถึงไหนถึงกัน บางทีหมดเงินไปกับ การที่จะต้องดูแลคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองก็มีนะ อืม ก็บางทีก็ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายจะต้องระมัดระวังด้วย มีเกณฑ์การ ใช้จ่ายเงินเกินงบ เกินรายรับอ่ะ อืม เกินในสิ่งที่ตนเอง ได้รับมา ระวังเงินจะขาดมือด้วย ถึงแม้ว่าฐานะการเงินของคุณจะดีนะ เงินขาดมือนี่หมายถึง ทรัพย์สินมีค่ามี การเงินดี แต่แบบ เงินขาดมือหมายถึงเงินเดือนหรือ อะไรก็ตามที่เรารับมาน่ะ คือเราใช้จ่ายไปเกิน เกิน เกิน เอ่อ บัญชีรายรับรายจ่ายที่เราควบคุมอ่ะ นั่นแหละ บางทีความ เก้าเหรียญนี่บางทีแบบเป็นคนจิตใจดีอะ เป็นคนแบบ หยิบจับใช้เงินบางที เพื่อที่จะดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย อืม ถึงไหนถึงกันเลยนะ เป็นคนใจใหญ่ อืม เนี่ย Strength ค่อนข้างที่จะมีอำนาจมีบทบาท ต่อคนอื่นมากๆ และเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นมากๆนะบางทีดูแลคนอื่นจน ลืมดูแลตนเองก็มี บางที ทุกข์ในเรื่องที่เป็นเรื่องของคนอื่นก็มี ไม่ได้ทุกข์ในเรื่องของตนเอง เรื่องของตนเองนี่คือบางทีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ แต่จะเป็นด้วยแบบ ปัญหาของคนอื่น หรือปัญหาในที่ทำงาน ปัญหาส่วนรวม คิดเผื่อคนอื่น คิด เป็นห่วงลูกน้อง เป็นห่วงเป็นใยคนนู้นคนนี้ บางทีก็ นะ ไอ้เรื่องที่ กลับมาทุกข์เนี่ย บางทีก็ย้อนคิด อยู่เหมือนกันว่า เออ บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของคนอื่น เออ แต่ก็ นะ บางทีเรา คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความใจดี ความ ความที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นตลอดเวลา มันเป็น ความที่เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะ คนที่ทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลา คนที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นตลอดเวลา บางทีโชคลาภมันก็มาจาก ความที่เป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนคิด เป็นคนที่มีแต่ให้คนอื่นตลอดเวลาแล้ว บางทีโชคชะตามันก็เข้าข้าง ทำให้เรา เป็นคนมั่งมี เป็นคนที่จะทำอะไรนี่แหมมัน ได้โชคได้ลาภมาง่ายเหลือเกิน มันคล่องเหลือเกิน ประมาณแบบนั้นน่ะ อืม ยิ่งให้ บางทีให้ก็ไม่ได้คิด ดังนั้นการมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตของชาวมิถุนบางที มันก็มาแบบไม่ได้คิดเหมือนกัน บทมันจะได้มันก็ได้มาเฉยๆเลย เป็นเงินก้อนโตไปเลย เป็นเงินที่สามารถที่จะ ตั้งตัวได้เลยตลอดชีวิตแบบนั้นนะ สิ่งที่เป็น อำนาจเหนือธรรมชาติ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มีพลัง สิ่งที่มองไม่เห็น ยังคุ้มครองตัวคุณอยู่ ให้คุณแคล้วคลาดนะ แคล้วคลาดจาก คือกันสิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณนะ แบบนั้นน่ะ บางที การปิดทองหลังพระในบางท่าน มันก็จะมีสิ่งวิเศษอย่างหนึ่ง มันก็จะมีพรวิเศษอย่างหนึ่ง ที่จะมากั้นให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจาก ให้ห่างไกลและออกไปจากตัวของชาวมิถุน บางทีสิ่งร้ายๆมามันก็เข้ามาหาเราไม่ได้ หรือบางทีใครที่คิดร้ายกับเรา จะเป็นช่วงที่พวกเขาก็จะมีอันเป็นไปด้วยการกระทำของเขาเอง เออ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้มาแตะ อืม ดีเกินไปเขาก็ไม่ให้อะไรก็ตามไม่ดีมาก้ำกายประมาณแบบนั้น เขาก็จะกันออกไปจากตัวของชาวมิถุน ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักของชาวมิถุนนะ อืม เจอคู่อ่ะ บางทีก็อยู่ด้วยกันไปแล้วนะ แต่ไม่แต่ง เรื่องคู่มันเด่นมาก หรือว่าจะมีเกณฑ์ที่จะวางแผนชีวิตครอบครัวหรือแบบแต่งงแต่งงานพูดคุยกันถึงเรื่องงานมงคลอะไรอย่างนั้นไหม อืม เพราะความรักที่เคยถูกเอาเปรียบมานานนะ อืม ไม่ต้องไปฝืน ไพ่บอกว่าไม่ต้องไปฝืน อะไรในชีวิตที่มันไม่ใช่ ถ้ามันจะออกไปจากชีวิตก็ให้มันไปเลย เพราะว่าคู่แท้ของชาวมิถุนนะ จะมาในเวลาที่เหมาะสม จะมาในเวลาที่เหมาะสมแล้วตัวของมิถุนเองค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมีค่อนข้างที่จะมีอำนาจมากกว่าคู่ครอง มันจะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าเจอคนไม่ดีในชีวิต ถ้าตัดได้ก็ตัด ถ้าเขาจะออกไปจากชีวิตก็อย่ารั้งไว้ เพราะว่ามิถุนในบางท่านจะถูกเอาเปรียบ จะถูกคนรักเอาเปรียบ จะถูกคนที่ไม่หวังดีต่อคุณจริงๆเอาเปรียบกับคุณทุกทางนะ มันก็อยู่ที่มิถุนว่าจะทนอยู่ให้เขาเอาเปรียบตลอดไป หรือจะตัดออกไปเลยจากชีวิต แล้วบางทีความรักเนี่ยรู้ว่าเขาไม่ดีแต่เราก็ทนนะ บางทีคนเรามันเป็นแบบนี้อ่ะ รู้ว่าไม่ดีแต่ทน แล้วมันเหมือนเป็นการปิดกั้นตัวเอง เหมือนเป็นการปิดกั้นไม่ให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ อืม การที่เรารับเอาคนที่มันไม่เหมาะสมมาอยู่ในชีวิตเรา ชีวิตเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ อืม มันก็จะเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งอะ เออ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นสามดาบ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ถ้ามัน ไม่ใช่แล้วอะ ตัดไปเถอะ นะคะ นั่นแหละมันก็อยู่ที่ตัวของมิถุนเองอะ จะเอายังไง แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย บอกเลยมิถุนนะ ถ้า มีโอกาส ถ้าคุณ ตั้งรับกับคนที่ไม่ดีต่างๆเหล่านี้ได้ คุณจะเจอคนดีนะ คนดีที่ ถ้าเข้ามาในชีวิตนี้แล้วก็ อืม มันมีเกณฑ์การแต่งงาน มีเกณฑ์อยู่เป็นคู่ครองด้วย ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์มีคู่อ่ะ มีเกณฑ์มีคู่ในเดือน อ่า กันยา คู่ครองจะเป็นคนที่ อายุมากกว่า หรือว่ามีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากกว่า และตัวของมิถุนเองค่อนข้างมีอิทธิพลต่อตัวคนรักด้วย คนรักคู่ครองแบบดูแลดี คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคนรักคู่ครองนะ มิถุน คุณจะเป็นทุกๆอย่าง เป็นทั้งแรงบันดาลใจ เป็นทั้งคู่คิด เป็นทั้งกัลยาณมิตร เป็นทั้ง คนรักที่ดี อืม เป็นคู่ที่จะช่วยกันเสริมช่วยกันสร้าง แต่งแล้วมีความมั่นคงในชีวิต คู่ครองจะนำมาซึ่ง ความสมพงษ์เนาะ เขาเรียกว่าดวงสมพงษ์ ดวงที่จะอยู่แล้วมีความร่ำรวย ยิ่งอยู่ยิ่งเป็นเศรษฐีต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คู่ครองมีความมั่งคั่งในเรื่องของทรัพย์สมบัติ บางที นะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนรักคู่ครอง เรียกว่าหนีกันไม่พ้น คู่มาแล้วยังไงก็ คือดวงมันจะมีคู่อ่ะ ยังไงก็ไม่หนี ยังไงก็หนีกันไม่พ้นค่ะ สองถ้วย แต่ว่า จะต้องไม่ฝืนนะ อย่ากลับไป หาอดีตที่มันจบไปแล้ว แล้วก็มัน ไม่ค่อยดีอ่ะ เออ ห้าดาบนี้ ความรักที่ผ่านมาหรือความรักที่ เออ มันจะออกไปจากชีวิตแล้วที่มันแย่ๆ ปล่อยมันไปเลย แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆ ที่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็นี่ก็จะเป็น อืม ในเรื่องของสุขภาพนะ ราศีมิถุน ระวังเกณฑ์ผ่าตัด เจ็บป่วย ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล อุบัติเหตุเฉี่ยวชน หรือมีปัญหาด้านการเงิน อืม สามดาบเนี่ย ทั้งปัญหาในเรื่องการเสียความรู้สึกเสียเซลล์กับใครบางคน ถ้าไม่หมดไปในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของธุรกิจที่จะต้องหยุดชะงัก สามดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย การผ่าตัด การนอนโรงพยาบาล การป่วยหนัก ก็ขับรถขับราขอให้ระมัดระวัง การเจ็บป่วยจะต้องระมัดระวังสุขภาพ อย่าให้ได้ป่วย อย่าให้ได้เป็น ถ้าเป็นก็จะเป็นการป่วยหนัก ก็ต้องระมัดระวัง รักษาสุขภาพให้ดี ในช่วงของเดือนกันยา อย่าได้ฝืนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่สบาย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีโรคประจำตัว อย่าได้ฝืน อย่าได้ฝืนคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีอะไรอย่างนั้นนะคะ ถ้าไปรักษาได้ก็ควรที่จะไปรักษา ควรที่จะหมั่นดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพให้ดี จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ในเดือนกันยา นี่จะเป็นดวงของราศีมิถุนในเดือนกันยานะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยในช่วงของเดือนกันยา ก็จะทำอะไรในเรื่องของการเงินก็ขอให้ระมัดระวัง ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตาม MALI TAROT ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ